ค่ะ ดิฉันนางสาวอรปรียา แสนสุข Section หกหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่องผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์คือสิ่งใด ๆ ที่นำมาแก่ตลาดให้เกิดความสนใจ ต้องการที่จะเป็นเจ้าของและนำไปใช้ แบ่งออกเป็น สาม ส่วนนะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์หลัก ซื้อยามารักษาโรค ซื้อเสื้อผ้าเพื่อใช้สวมใส่ ผลิตภัณฑ์ที่มีตัวตนก็คือคุณภาพ รูปแบบตราสินค้าและ การบรรจุภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ควบก็คือการติดตั้ง การขนส่ง และการให้ให้บริการอื่น ๆ ประเภทของผลิตภัณฑ์ การจำแนกออกเป็น สอง ประเภทก็คือประเภทที่ หนึ่ง การจำแนกตามอายุการใช้งาน ผลิตภัณฑ์ไม่คงทน สินค้าที่ใช้หมดไปแล้วภายใน หนึ่ง ปี ผลิตภัณฑ์คงทนคือสินค้าที่เก็บไว้เป็นปีๆ หัวข้อที่ สอง การจำแนกออกตามลักษณะก็คือ ผลิตภัณฑ์ที่จับต้องได้ ผลิตภัณฑ์ที่จับต้องไม่ได้ และการจำแนกตามวัตถุประสงค์ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ